สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ข้ามมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมกราคมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะคะ หรือว่าชาวสองก็ตามนะคะ ก่อนอื่นหมอโบต้องบอกว่าสวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ก็ใครที่เข้ามานะคะ ชมคลิปนี้ก็คือขออวยพรนะคะ กับการต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น เอ้ย เงินแสน นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินล้านนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ดวงรายเดือนสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เนาะ มาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ค่ะ ต้องขอโทษนะคะ ถ้าเสียงหมอโบยังแบบ ยังไม่ได้เคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นนานมากเลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนนะคะ แล้วก็ยอด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกคนอยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันส่งเสริมกันและกันอย่างนี้ตลอดไปเนาะ เอาล่ะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ รุ่นสองแม่มดแม่หมอนะคะ รุ่นที่สองนะคะ จะเปิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ เดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยรับสมัครแล้วนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ รุ่นที่สองนะคะ เรียนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สนใจก็ทักรายละเอียดมาได้ตรงใต้คลิปนะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่น่ารักทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนมกราคมโอเค อันนี้หมอโบพยายามแบบมากับกล้องใหม่นะคะ <laughs> มาเจิมปีใหม่ให้คุณขอให้ชัดๆนะคะ คลิปนี้ ถ้าใครที่ไม่ชัด เอามือนะคะ ไปแตะตรงปุ่มลูกอะไรล่ะ ไข่ปลาสามจุดด้านขวานะคะ แล้ววิดีโอของคุณมันจะชัดขึ้น เลือกที่ Quality หรือคุณภาพที่สูงสุดนะคะ ว้าว สี่คทา Nine of Swords เอ๊ะ จำได้ว่า Nine of Swords นี้มากับชาววันจันทร์บ่อยเนาะ แปดดาบ Queen of Cups ขอเลื่อนนะคะ อย่าให้เห็นเต็มๆอนูของการเปิด <laughs> สองคทาค่ะ หกดาบ แปดเหรียญ Page of Swords ว้าว Page of Cups Two of Cups เย้ เราจำได้คลิปที่แล้วก็มี Two of Cups <laughs> ใกล้แล้วนะชาววันจันทร์ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้อะไรล่ะคะ ใกล้ได้เจอเนื้อคู่ไง อ่า ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ ถ้าหมอโบบอกว่าโอเคมันดี ถ้าคุณมีความเชื่อนะคะ ความเชื่อที่จะดึงดูดหรือ manifest อะไรที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ พยายามใช้กฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ เนาะ ถ้าคุณเชื่ออย่างสุดใจนะคะ มันจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าคุณเชื่อไหมว่าความศรัทธามันจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์นะคะ ซึ่งเป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าอะไรที่สิ่งใดนะคะที่อยู่ใต้พื้นดินน่ะ สิ่งนั้นแหละ หมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินน่ะ เขาสร้างสิ่งที่อยู่เหนือบนดิน คุณเข้าใจไหม ดังนั้นการที่เราอ่ะจะส่งอะไรไป ทำให้มันงอกเงยขึ้นมาได้ เราก็ต้องส่งสัญญาณไปที่พิมพ์เขียวของเรา จิตใต้สำนึกของเรานะคะ หมอโบเชื่อว่าหลายคนเรียนกฎของแรงดึงดูดมาช่องนี้เยอะมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย Knight of Pentacles ไพ่เดิมของคุณของเดือนธันวานะเนี่ย King of Pentacles โอ้โห King of Wands ค่ะ Action ก็ ก็ยัง take action อยู่นะคะ <laughs> แต่ว่าเป็นการ เป็นการ take action ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ต้อง worry อะไรใดๆ ทีนี้มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะไกด์อะไรให้คุณนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณในเดือนมกราคมนะคะ Justice อือฮึ อ่า Justice นะคะ คุณจะเห็นว่า อ่า มัน ถ้ามันเป็นไพ่ โทษที ถ้าเป็นไพ่ Major ก็จะเป็นหมายเลข สิบเอ็ด นะคะ Justice นะคะ Major Arcana นะ อ่า ทีนี้มาดูกัน ว้าว งดงามมากเลย ต้องขอกดกระดิ่งนะคะ ให้กับชาววันจันทร์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวล <laughs> ไพ่ ไพ่ตัวตนในเดือนมกราคมเป็นสี่คทา ไพ่สรุปก็คือสองถ้วย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมั่นหมายแต่งงานนะคะ มีข่าวดีเข้ามา คือแบบมีความสุขใน และที่สำคัญคือคุณมีความมั่นคงขึ้นนะคะ อีกระดับหนึ่ง ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว <coughs> นะ เอาล่ะนะคะ ชาววันจันทร์ หมอโบมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะ แต่เราเป็นคนที่ใจอ่อน อ่อนโยน ขี้สงสารนะคะ แพ้น้ำตาคนนะคะ แล้วก็ทำอะไรรู้สึกว่าสำนึกผิดเร็วมากอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณเป็นอย่างที่บอกนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ชาววันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว โดยเฉพาะเสน่ห์กับคำพูดนะคะ แต่บางทีอาจจะเสน่ห์เป็นพิษก็ต้องระวังดีๆนะ ส่วนใหญ่ขี้สงสารนะคะ ขี้สงสารคนนะ เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็เหมือน ชอบ คือกตัญญูรู้คุณด้วยนะคะ ชาววันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ เอาล่ะ ทีนี้มาดูว่า ในเดือนมกราเริ่มต้นมาเลยนะคะ ไพ่ก็คือ ไพ่แห่งความมั่นคงนะคะ การแต่งงานนะเนี่ย ก็เลยถามว่าใครจะแต่งงานนะคะ ส่งข่าวด้วยนะ <chuckles> คอมเมนต์ก็ได้นะคะ คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงนะคะ ด้านที่อยู่อาศัยนะคะ การเฉลิมฉลองการได้บ้าน หรือว่าคุณกำลังจะสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่า อ่า กำลังหาความสมดุลน่ะ ถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ พวกคุณอาจจะพัฒนาย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าอยากจะสร้างอะไรด้วย ด้วยกัน ลงทุนด้วยกัน หาความมั่นคงร่วมกันอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของการงานด้วยนะ ความมั่นคงเกี่ยวกับการงาน ความรัก ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนา ในที่สุดจะจบลงด้วยการแต่งงานนะคะ อืม มันเป็นเหมือนการสร้างใหม่ สร้างเมืองใหม่ สร้างบ้านใหม่ เฉลิมฉลองบ้านใหม่ งานที่ทำอยู่ หรือว่าความรักเนี่ย มันมีความมั่นคงมากๆ โดยเฉพาะการงานของเรานะคะ ส่วนใหญ่คลิปประเภทนี้หมอโบจะเน้นในเรื่องของการงานนะคะ ว่าความรักส่วนใหญ่คนจะไปดูคลิปอื่นอยู่แล้ว แต่ก็จะสรุปให้ในนี้เหมือนกันนะคะ เนาะ อย่างที่บอกนะคะ ความอ่อนโยนของคุณ ความเซนซิทีฟของคุณนะคะ มันเหมือนว่าคุณใช้ความครีเอทีฟสร้างสรรค์อะไรบางอย่างนะคะ มองโลกในแง่ดี แล้วคุณมีการพัฒนาผลงานของคุณไปได้ก้าวไกลมากๆนะคะ เหมือนแบบจะเป็นช่วงเวลาที่แบบแน่นอนคุณ take action นะคะ คุณ take action คุณฝ่าฟันมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นนะคะ ในเดือนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณคือความมุ่งมั่นที่จะเอาชัยชนะให้ได้อย่างเงี้ย คุณมาถูกทางแล้วนะคะ มี Ace of Pentacles บางคนนะคะ อาจจะไปจับงานอะไรอยู่ แล้วคุณก็แบบเหมือนเสริม เขาเรียกอะไร เสริมสร้างเทคนิคนะคะ ไปเรียนต่ออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีการแบบเรียนต่อเทคนิคเพิ่มเติม หรือว่าเทคโนโลยีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ในเดือนมกราคมเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้คุณควรระวังนิดนึงก็คือเรื่องของอารมณ์มุทะลุนะคะ คำพูดหรือความเกรี้ยวกราดทางด้านอารมณ์ ขอเอาเสียงเพลงลงนิดนึง
เอาล
งค่ะเอาลงค่ะ จะมีเสียงเพลงคลอเคลียไปนะคะของ Happy New Year โอเค บางคนนะคะอาจจะมีความสับสนนะคะ บางคนรู้สึกแบบสับสนกับตัวเองมืดแปดด้านน่ะนะคะ กับการตัดสินใจหรือคุณไม่ค่อยมั่นใจกับอะไรบางอย่างนะคะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าวิตกกังวลนิดนึง แต่มันไม่ใช่ไพ่ร้ายนะ สิ่งที่วิตกกังวลนั่นคือมันจิตเป็นจิตใจของคุณที่อยู่ภายในนั่นเองนะคะ โอเค เนาะ มันเป็นเดือนที่มั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ มันจะเห็นแบบความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น อ่า ทีนี้ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นแบบ เราจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยฝ่าฟันต่อสู้อุปสรรคนั้นผ่านไปได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะ แต่อย่างที่บอกเราต้องเรียนรู้ที่จะ flexible ในเรื่องของอารมณ์ อย่าร้อน อย่าหัวร้อนมากเกินไป บางคนมีเกณฑ์เดินทางนะคะ บางคนมีเกณฑ์เดินทาง เดินทางใกล้ เดินทางไกลก็ตามนะคะ ในเดือนมกรา บางคนอาจจะมีการแบบ เอ่อ ออกจากความสัมพันธ์ ออกจากงานเก่าก็มีนะคะ เออ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าพูดถึงการงานบางคนมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายนะคะ ได้ต่อยอดกับงานที่ทำอยู่ หรือขยับขยายสาขานะคะ หรือว่าคุณไปทำอีกงานหนึ่งที่เคยทำไว้นะคะ แล้วคุณประสบความสำเร็จน่ะ เออ เหมือนไปต่อยอดกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เคยทำไว้ แล้วทำให้มันรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ เหมือนอีกอย่างหนึ่งมั่นคงแล้ว คุณจะไปทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในสิ่งที่คุณถนัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาววันจันทร์ หมอโบมองเห็นว่าคุณมีความเชื่อมั่นมากๆนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็คุณจะใช้ความ อ่า ความมีวิริยะอุตสาหะของคุณนะคะ ที่จะจัดการในเรื่องของการงานกับการเงินได้นะคะ Nine of Pentacles คือเขาลงมือทำ เป็นเดือนที่ลงมือทำอีกหนึ่งเดือน ซึ่งทำในลักษณะของความมุ่งมั่นนะคะ ขยัน แต่ขยันหาเงินนะคะ ชาววันจันทร์จะเป็นคนที่ขยันทำ ทำงานหาเงินนะคะ แล้วเนี่ย generosity คือคุณประสบความสำเร็จกับเรื่องของการเงินด้วย King ถือเหรียญนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ ในเดือนมกราคมนะคะ ทำแล้วแล้วก็ได้รับจริงด้วยอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่มาบอกยืนยันว่าในเรื่องของการงานจะปังสุดๆนะคะ การ take action ของคุณ ผู้ชายคนนี้จะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จมั่นใจในตัวเอง แต่บางครั้งอาจจะมีอีโก้นิดนึงนะคะ เขาเก่งทุกอย่างเกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้นำนะคะ หมอโบมองว่าคุณจะใช้ทั้งความครีเอทีฟแล้วก็สติปัญญาของคุณนะคะ ที่จะทำงานให้ออกมาประสบความสำเร็จและมีแบบความมั่นคงได้ที่ชัดเจนน่ะ ส่วนใครนะคะ อาจจะมีการแบบมีหุ้นส่วนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ขยับขยายมีหุ้นส่วนทำธุรกิจนะคะ ในเดือนนี้เนาะ คุณจะได้ข่าวนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินถามว่ามีโชคลาภไหม คุณจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนมกราคมนะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ คุณได้ Justice นะคะ หมายเลข สิบเอ็ด <coughs> ทำไงเสียงจะดีขึ้น ทำทุกอย่างแล้วนะคะ แต่มันไม่ดีขึ้นเลยอะ Justice คือความยุติธรรมนะ ความยุติธรรม ความถูกต้องนะคะ เอาเป็นว่าเขาชื่อว่าไพ่มหา มหาภารตะนะคะ ความเที่ยงตรง ความถูกต้อง เดี๋ยวเอาให้ดู มหาภารตะนะคะ ความเที่ยงตรง ความถูกต้อง อ่า ขอปรับ อืม การใช้อำนาจนะคะ ที่บริสุทธิ์ใจไม่ลำเอียงนะคะ มีอคติหรืออะไรต่างๆ คือคุณจะต้องยุติธรรมนะคะ เดือนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนเราจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เหมือนสิ่งใดที่เราเคยไม่ได้รับความชัดเจน ไม่ได้รับความยุติธรรมมานะคะ สิ่งสิ่งนั้นจะยุติธรรมกับเรา เราจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ การใช้อำนาจที่บริสุทธิ์ใจรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะ คุณจะต้องแบบมีความยุติธรรมด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษาน้องๆนักศึกษานะคะ มีไพ่แห่งการศึกษาเกิดขึ้น อ่า บางท่านอาจจะได้ผลสำเร็จรอคอย หรือใครก็ตามสอบชิงทุนสอบแข่งขัน หรือรอคอยผลในการสอบใดๆก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เรียนต่อหรือผลที่ผลสอบจะออกมาดีอะค่ะ น้องๆ เนาะ ส่วนการงานนะคะ อาจจะมีการแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะคะ อาจจะต้องมีการวางแผนมะ ให้มีความรอบคอบเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณเป็น Knight of Swords น่ะ เออ คนนี้มีความมุทะลุนิดนึงนะคะ ตั้งใจ ตั้งใจ take action เต็มที่ แต่บางทีเขาขาดการวางแผนนะคะ รีบร้อนเกินไปนะ จะต้องวางแผนด้วยนะคะ ในเดือนนี้ให้รอบคอบ แล้วก็ถ้าใครที่รอคอยการบรรจุงานนะคะ เนี่ยความมั่นคงมาเลยสีคทานะคะ จะทำการสอบบรรจุเข้าทำงานหรือทำสิ่งใดก็ตามนะ จะลุล่วงได้โดยง่าย อาชีพราชการ กฎหมายบัญชี หรือว่าผู้พิพากษานะคะ หรืออัยการทนายความนิติกร รัฐศาสตร์ นักปกครอง สถาปนิก ผู้ตรวจบัญชี อย่างเงี้ย ช่วงนี้จะปังมากๆในเดือนมกราคมนะคะ ถ้าเป็นการเงินนะคะ การเงินก็จะมีความฐานะการเงินของคุณจะสมดุลขึ้นนะคะ มีแปดเหรียญแล้วก็มีคิงถือเหรียญ สมดุลขึ้นรายรับรายจ่ายมันจะเป็น balance กันนะคะ มีความแบบสะดวกสบายขึ้นไม่ตึงไม่เครียดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ความรักมาเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคนนี้ถูกส่งมาแล้วนะคะ เป็นพรหมลิขิตของคุณ เป็นความรักที่แบบรักบริสุทธิ์ รักที่ไม่จืดชืดไม่เย็นชานะคะ ความรักที่มีเหตุผลนะคะ อ่า อาจจะมีกฎเกณฑ์กติกาหรือว่า ชาววันจันทร์อาจจะเป็นอนุรักษ์นิยมนิดนึงอะค่ะ เออ เนาะ เป็นคนที่แบบเป๊ะๆนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ถ้าความรักคนที่เจอนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ บวกมากับ อ่า โอ๊ย มีเยอะมากเลยอะ คุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ จะเป็นทั้งธาตุ ธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟด้วยนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าคุณโสด คุณก็มีเกณฑ์จะเจอเขานะคะ เป็นได้ทุกธาตุเลย มีความบุคลิกแบบเยอะแยะมากมายนะคะ เนาะ มีธาตุน้ำด้วย จะเป็นรักแรกพบนะคะ ถ้าคุณเจอใครในเดือนธัน เอ้ย ถ้าเจอใครในเดือนมกราคม จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนรักแรกพบ เป็นเหมือนสัญญาใจจากอดีตชาตินะ ที่เคยผูกพันกันมาก่อนอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะอ่อนล้านะคะ ทรุดโทรม <coughs> เหมือนหมอโบนี่แหละ เจ็บป่วยง่ายนะคะ อ่อน อ่อนล้านิดนึงอ่ะ ใช้ร่างกายเยอะนะคะ หรือมาจากการที่ใช้สมองหนักมากเกินไปอ่ะ เครียดนะคะ ทำให้เครียดได้ มีแปดดาบอยู่ด้วยนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับสักเท่าไหร่ วิตกกังวล มีความกลัว กลัวมากเกินไปกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นก็มีบางคนคิดนะคะ หาทางออกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ อย่างเงี้ย อืม คุณควรที่จะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะ แล้วก็ใครที่มีเกณฑ์จะเดินทางนะคะ จะมีความปลอดภัยดี จะได้พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจจะเดินทางไปทำบุญ หรือว่าจะ จะไปทางใดก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ ในไพ่ใบนี้เนาะ ทีนี้มาดูว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เสียงเราจะไม่ไหวแล้ว อ่า Opportunity Beacon พลังงานหมายเลขสี่ สีเขียว Love Abundance เอาความรักกำลังจะมานี่ บอกไปแล้ว Open Up เปิดใจนะคะ ใครที่รอคอยความรักอยู่นะ โดยเฉพาะชาววันจันทร์ที่โสดนะคะ คุณก็ไม่มีเวลาสักที คุณมีแต่ยุ่งวุ่นวายกับการทำงานของคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสทุกทางเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ ถ้าคุณไม่อยากสูญเสียโอกาสนั้น คุณจะต้องออกมาจาก comfort zone หรือมีความมั่นใจมากๆ อย่า อย่าพยายามที่จะหมกมุ่นอยู่แต่ในที่ที่มันเป็นแบบ พื้นที่ที่มันแคบๆอะ พยายามเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะคะ บางท่านนะ จะต้องเปิดโลกทัศน์ของตัวเอง คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ Open up นะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเดือน มกราคมนะคะ ความรักเนี่ย ถ้าใครที่มีคู่อยู่นะคะ จะพัฒนาถึงขั้นแต่งงาน เป็นคู่ที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะ เนาะ อาจจะจดทะเบียนแต่งงานก็ได้ บางคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบว่า เอ่อ ทำสัญญอกสัญญาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยด้วยนะ เออ ลืมบอก ที่อยู่อาศัย สัญญอกสัญญา การโยกย้าย อย่างเงี้ย หรือว่าต่อสัญญาเอกสารอย่างงี้ได้นะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีอะไรเข้ามานะคะ Page of Cups จะได้รับข่าวดีแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นโชคลาภหรือลาภลอยก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ มาตกท้ายด้วยไพ่ความรักกันนะ ไพ่ความรักนะคะ ความรักของชาววันจันทร์ Two of Cups การได้เจอ Soulmate Twin Flame อะ Holding on บางคนอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์แต่ใจเรายังไม่จบนะคะ Love yourself free yourself ออกมานะคะ บางคนอยู่ใน comfort zone หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะ คุณจะต้องคิดถึงตัวเองเยอะๆ ชาววันจันทร์เป็นคนที่เสียสละทำอะไรเพื่อคนอื่นเสมอ โดยเฉพาะครอบครัวกับความรักนะคะ คุณจะทำแต่เพื่อคนอื่น เย้ Wedding แต่งงานค่ะ มายืนยันว่าคุณจะได้แต่งงานน่ะ ใครที่รอคอยการแต่งงาน หรือว่าคนมีแพลนที่จะแต่งงานนะคะ ไพ่แต่งงานมันเกิดขึ้น สาม ใบเลยอะนะคะ เนาะ ส่วนใครที่อยู่ในช่วงเวลาที่ healing ตัวเองนะคะ love yourself เยอะๆนะคะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ยังอยู่ในใจของคุณอยู่ คุณอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งที่คุณไม่เต็มใจอยากจะออกมาก็ได้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันวิตกกังวล มันปลดล็อกพลังงานของความคิดความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เนาะ โอเค ใช้เวลานะคะ เยียวยาตัวเองนะ สำหรับคนที่มีปัญหา ส่วนเรื่องอื่นดีหมดเลยนะคะ สุขภาพก็ต้องแบบระวังความอ่อนล้าอ่อนแรง แล้วก็อารมณ์หัว หัวร้อนมุทะลุเท่านั้นเอง แต่หมอโบว่าคุณแก้ไขปัญหาได้นะคะ ปังมากๆก็คือความรุ่งเรืองมั่นคงเกี่ยวกับการงานนะคะ ในเดือนนี้ โอเค ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ตลอดปีนะคะ แล้วก็ตลอดไปนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ารักคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ